สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล 3 ลีกใหญ่ในยุโรป ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะคะ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 9 คืนวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 เรอัลโอเบโดพบกับเอสปันยอน 2 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 เซบียาพบมายอร์กา 19 นาฬิกา บาร์เซโลนาพบจิโรนา 21 นาฬิกา 15 นาที บียาร์เรอัลพบเบติส 23 นาฬิกา 30 นาที และแอตเลติโกมาดริดพบโอซาซูนา 2 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เอลเช่พบแอตเลติกบิลเบา 19 นาฬิกา เซลตาบีโกพบกับโซเซดาด 21 นาฬิกา 15 นาที เลบันเต้พบกับราโยบาเยกาโน 23 นาฬิกา 30 นาที เคตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริด 2 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 อาลาเบสพบบาเลนเซีย 2 นาฬิกา โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 7 คืนวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 อูนิโอนเบอร์ลินพบมึนเช่นกลัดบัก 1 นาฬิกา 30 นาที วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 คู่ที่จะลงทำการแข่งขันเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ได้แก่ไมน์ 05 พบเลเวอร์คูเซน ไลป์ซิกพบฮัมบูร์ก โคโลนพบเอาส์บวก ไฮเดนไฮม์พบเบรเมน โวล์ฟบวกพบสตุตการ์ด ส่วนบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านพบกับดอร์ทมุนด์ 23 นาฬิกา 30 นาที วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ไฟบวกพบแฟรงก์เฟิร์ต 20 นาฬิกา 30 นาที และซังเปาลีพบกับโฮฟเฟนไฮม์ 22 นาฬิกา 30 นาที โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 7 คืนวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 เลเช่พบซาซูโอโล 20 นาฬิกา ปิซ่าพบเวโรนา 20 นาฬิกา โตริโนพบนาโปลี 23 นาฬิกา และโรม่าพบอินเตอร์มิลาน 1 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 โคโมพบยูเวนตุส 17 นาฬิกา 30 นาที เจนัวพบปาม่า 20 นาฬิกา และเวลาเดียวกันกายารีลงสนามพบโบโลญญา ขณะที่อตาลันตาจะพบกับลาซิโอ 23 นาฬิกา เอซีมิลานพบกับฟิออเรนติน่า 1 นาฬิกา 45 นาที และเวลาเดียวกันเครโมเนเซ่พบกับอูดิเนเซ่ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ